ก็ทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในช่อง เอฟ เอฟ จี Channel กันเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนวันนี้ก็ขอเป็นจอสีดำแล้วก่อนแล้วกันนะ วันนี้ก็จะมาพูดเพียงสั้นๆแหละสักนาทีสองนาทีนะ ก็คือวันนี้จะแบบจะเลิกทำคลิปเลยนะทุกคนครับ ก็คือมีเหตุผลอะไรเยอะมาก คือแบบไม่รู้ว่าอะไรอะ คือไม่มีเวลาลงไงครับ ตัวนี้คือไม่มีเวลาลงมาก คือต้องเข้าใจเนาะ ตอนนี้ก็ต้องทำงานไปด้วย แต่มันไม่ได้มีเวลาเหมือนคนอื่นเลย ที่แบบต้องนั่งเล่นโทรศัพท์ไปทุกวัน นั่งเล่นเกมไปทุกวัน ก็เลยบอกว่าขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ยังดูผมมานะ ถึงจะไม่ได้ดังไม่ได้อะไรเหมือนคนอื่นก็ วันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายก็จะระงับช่องใบนี้คือไม่ลงไปอีกเลย แต่ไม่รู้ว่าอนาคตอาจไม่รู้นะ อาจจะลงครับ ไม่รู้วันไหนนะ อนาคตนะ แต่ก็ระหว่างที่ยังไม่ได้ลงก็วันไหนที่ว่างๆก็ก็จะมาทำลงนิดนึง ก็คือลงนิดหน่อยเอง คือไม่ได้ทำมากมาย ก็คือว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ประมาณสักนาทีเดียวก็บอกว่าขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ลงมาหลายวันแล้วก็ติดธุระเยอะมาก คือต้องทำนู่นทำนี่ใช่ปะมันคือต้องเรียน เรียนแล้วไม่มีเวลาลง พอเล่นตอนดึกก็มันมีไม่มีเวลาตัดไม่พอเออใช่มันเวลาตัดไม่พอ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน บาย